สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับบ่าวบาสสาวน้อยคือเก่าครับ อีสานสายเลาะ channel นะครับผม มาครับ มาครับ มื้อนี้หนีบ่พ้นกระดูกหมูคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ กับเมนูต้มยำกระดูกหมูนะครับผม ซื้อมาก็ประมาณ 2 กิโลครับผม เนื้อหลายแฮงครับ กระดูกหมูเป็นเมนูที่บ่าวบาสมักแฮงครับผม อันนี้เป็นต้นหอมผักชี หอมใบเลื่อยซอยนะครับผม อันนี้ก็เป็นหอมหัวใหญ่หั่นทำความสะอาดเรียบร้อยครับผม ขาดไม่ได้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพร้อมกับพริกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมะนาวพร้อมกับพริกสดแดงครับ ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาแดก น้ำปลาร้าต้มสุกเฮาคือเก่าครับพี่น้อง มาครับมา ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ เมนูนี้สิออกมาน่ารับประทานมากน้อยขนาดไหนนะครับ ไปลุ้นกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ไฟก็ติดเป็นที่เรียบร้อยครับ บ่าวบาสก็สิได้เฮ็ดต้มยำกระดูกหมูแซ่บๆ สู่พี่น้องกินคือเก่าครับ ไปลุ้นกรรมวิธีกันเลยนะครับ ตั้งหม้อครับผม ไปตั้งหม้อรอกัน มาครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ไปเลยครับ วันนี้บ้านหนองระฆัง ตำบลหนองระฆัง อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ โรงเรียนบ้านหนองระฆังเพิ่นก็จัดงานกีฬาสีครับผม ตอนนี้ก็ลุ้นไปนำครับ ขนาดอยู่เฮือนก็ลุ้นไปนำเขา ว่าเขากำลังแล่นครับพี่น้อง ว่าสิเข้าไปเบิ่งก็บ่ทันมีโอกาสได้เข้าไปเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็มื้อสุดท้ายแล้วครับ จัดงานกีฬาสีของเด็กน้อยและของหมู่บ้านนะครับ ได้ยินแต่เสียงเพิ่นแล่นกันตั้งแต่เช้าครับ เป็นตาม่วน เป็นตาสนุกสนานครับ แต่ว่าแม่เฒ่าบ่าวบาส แม่ของสาวน้อยนี่ไปแต่เช้าแล้วครับผม เพิ่นก็ได้กระต่าหมากน้อยเพิ่นอันหนึ่งไป ยิ้มเปื่อยๆ ไปเลยครับ เพิ่นมักเชียร์กีฬาพี่น้อง ให้แต่ว่ามีกีฬาอิหยังก็ซ่าง เพิ่นสิพากันไปเลยครับ คนเฒ่าแถวหมู่บ้านผมนี่เพิ่นมักกีฬากันครับ ไป อันนี้ก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปกับบ่าวบาสครับ เมนูนี่ต้มยำกระดูกหมูนะครับผม แซ่บๆ หอมๆ ไปนำกันครับผม ดูกันยาวๆ คือเก่าครับพี่น้อง ไป ใส่เกลือน้อยๆ ครับ ปิดฝาหม้อไว้ครับ รอน้ำพดน้ำเดือดพุ่นละครับ สิได้เอากระดูกใส่ครับพี่น้อง เบิ่งกันยาวๆเด้อครับเด้อ ควันขโมงโฉงเฉงคือเก่าครับ แสบตาเหมือนละพี่น้อง ว้าย ส่งฝนสิตกแฮงครับ มื้อนี้อากาศครึ้ม ฟ้าปิดหมดเลยครับนี่ เห็นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศแต่เช้าว่าฝนสิตกเพิ่นว่า บ่าวบาสก็ลุ้นจนให้มันตกมาเนี่ยนะ พอได้จับกบจับเขียดขายเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาครับ เอากระดูกใส่หม้อเลยครับผม นี่ครับ กระดูกที่บ่าวบาสเฮ็ดความสะอาดไปเด้อครับเด้อ 2 กิโลครับผม ใส่ไปเลยครับพี่น้อง เต็มหม้อพอดีแล้วนี่ หลังจากนี้กะบ่าวบาสกะสิปล่อยเพิ่นไว้ครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงพุ้นแหละพี่น้อง ค่อยมาปรุงรสชาติเพิ่นเนาะครับเนาะ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งกันไปยาวๆครับผม สิออกมาแซ่บส่ำใดครับผม นะครับ รอเพิ่นเปื่อยก่อนพี่น้องบัดนี้ มาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็หม้อพดแล้วครับผม ทั้งพดทั้งเดือดนะครับ บ่าวบาสสิได้ปรุงเครื่องถิ่มไว้เลยครับ แล้วก็สิปล่อยเพิ่นไว้จนกว่าสิได้ครับผม หอมหัวใหญ่ที่ล้างทำความสะอาดครับผม ใส่ไปเลยพี่น้อง ใส่ไปเลย ว้าย ควันขโมงโฉงเฉงคือเก่า มาครับ ผงนัวครับ ผงรสดีครับ กินข้าวแล้วว่าสิแวะไปเบิ่งกีฬากับสาวน้อยนะครับนี่ จักสิทันบ่ทันครับผม นี่ก็บ่แม่น 10 โมงกว่าละมั้งครับนี่ เครื่องก็โดยรวมก็ประมาณนี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวบาสจะได้ซิมขาดเหลือหยังก็จะได้ใส่กันเลยครับ มาครับพี่น้อง ลงใส่พริกครับ โขลกใส่ไปเลยครับ ว่าลงหยังลงหยัง ย่างไปย่างมาไปพ้อพริกอยู่ในครกพี่น้อง สิได้เข้าเครื่องครับ จะได้ถึงพริกถึงขิง บ่าวบาสก็สิบ่เฮ็ดเผ็ดแฮงครับ เพราะว่าย้านแม่สาวน้อยหรือว่าแม่ยายบ่าวบาสนี่เพิ่นย้านกินบ่ได้ครับ บอกง่ายๆ เพราะว่าเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ ก็ความเผ็ดก็สิดรอปๆ ลงมานี่ครับ ชุดนี้ก็รอให้มันเปื่อยครับ สิได้มาใส่ต้นหอมผักชีปิดท้าย แล้วก็ขึ้นโต๊ะสู่พี่น้องกินครับผม ถ้าเบิ่งกันช่วงมันสุกอีกรอบนึงครับผม มาครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่บ่าวบาสถิ่มหม้อไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็สิมาเปิดเบิ่งครับว่าเปื่อยหรือไม่เปื่อย มาลุ้นกันเลยครับผม พดบุบบับบุบบับเลยพี่น้อง ขอซิมน้ำก่อนครับ ควันโขมงโฉงเฉง เข้าตาบ่าวบาสเลยครับ ใส่บักนาวสด เปรี้ยวปี๊ดเลยพี่น้อง เปรี้ยวแบบเปรี้ยวแซ่บเลยครับ ตัดด้วยน้ำปลาหน่อยนึงก่อนครับ รสชาตินี่สาวน้อยมักครับ ถ้าว่าเปรี้ยวบักนาวครับ บักนาวก็สิเป็นบักนาวสดครับผม มาครับ ต้นหอมผักชีซอยพร้อมกับหอมใบเลื่อยนะครับผม ใส่ไปเลยครับพี่น้อง เพิ่มความหอมและความอร่อยครับผม เต็มหม้อเลยแหละพี่น้อง โอ้ย หอมคักหอมแน่ เปื่อยกับเปื่อยน่าสิได้ที่แล้วครับ เฮ็ดไว้เทื่อนึงนี่กินฮอดค่ำพุ้นแหละพี่น้อง ไว้ซดน้ำฮ้อนๆ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม พี่น้อง ตอนเพิ่นกะสิประมาณนี้แหละครับผมนี่ ควันขโมงโฉงเฉงคือเก่าแหละครับ ไปลุ้นตอนขึ้นโต๊ะเลยเด้อครับเด้อ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ไปขึ้นโต๊ะกันเลยครับ ขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยครับ เมนูต้มยำกระดูกหมูนะครับผม หอมๆ แซ่บๆ ตอนใหญ่ๆ มีแต่เนื้อครับผม มาครับ กินข้าวกับบ่าวบาสสาวน้อยเด้อครับเด้อ เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของอีสานสายเลาะ channel นะครับผม มาครับ สำหรับคลิปนี้กับบ่าวบาสก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเลยครับผม สวัสดีครับ